สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่สวนสำราญใจ วันนี้นะครับเราจะมาทำกับข้าวกินกันนะฮะเราเตรียมของมาเรียบร้อยเราไปลุยกันเลย วันนี้นะฮะเราจะมาทำ กุ้งเผาเขาเรียกว่ากุ้งอะไรนะ
กุ้งถัง
กุ้งถังใช่เราทำกุ้งถัง แบบธรรมชาติไม่มีอะไรเลยครับ นี่ ขนาดมือเราต้องใช้นี่เลย ไปโคตรเลย
ถ้านี้มันก็ปิกไปหมดแล้วเห็นนะ
เราจะทำแบบ บ้านๆนะครับ เราจะไม่ ใช้แบบ วัสดุที่
ดู
เป็นอันตรายนะฮะ
ทับปี
<coughs> ใส่กุ้งลงไป กับปลาหมึก
แดงงามเลย
คนจ้า รสชาติลงไป
เปิดไฟให้
นะฮะ ก็ข้างในผสมไปด้วย ผงปรุงรสแล้วก็ผงนัวนะครับ เราจะคนไป เดี๋ยว เรียบ
จับเลย
เนี่ย เจอ มันคือพริกเผา ตามแม่ประนอมนะครับ ใส่พริกเผาลงไป
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
ใช่ไหม มอนเซอร์มันต้องเข้าแล้วใช่ไหม เนี่ย ช้อนไม่มีครับใช้ก้านมะม่วง เพราะว่า ลืมเอามา เราจะเอาให้หมดนะ
ใส่เลยบอ
เอาแค่นี้ แค่นี้ครับทีมงาน บอ เอาแตะหน้าว่ะ
เย็ดเย็ดเลย
ไม่อร่อยทดลองครับ
ฟ้า ยังดาดาดี
นี่ครับ นี่คือกุ้งถัง ที่บอกว่า ใช้ ที่เรามีนะฮะ ก็ซีอิ๊ว เหยียบที ต่อ เห็นเบอร์ ในป่าจอนนะ เงาะ นี่ฮะ
ล่ำขนาดเจ้า
อร่อย มันจะล้างแล้ว
เราดูทีมงานเรา <laughs> ไง
เออเออ
เฮ้ยฮะอันนี้กำแล้วสกปรก ฮะ หันมือก้อนเนี่ย ลูกกินกุ้ง
เข้าใจ